คุณป๊อปคะพรุ่งนี้เป็นวันเชงเม้งเจ้าแม่
ครับผม เป็นวันเชงเม้งเจ้าแม่หลิมโกเนียซึ่งที่นี่เนี่ยจะกำหนดตรงกันทุกปีก็คือวันโกเชงเม้ง
ค่ะ ค่ะ
เชงเม้งแบบธรรมเนียมจีนโบราณก็คือวันซาเวชิวซาวันที่3เดือน3ตามปฏิทินจันทรคติฝ่ายจีนในวันพรุ่งนี้เนี่ยทางศาลเจ้าจะอัญเชิญองค์เจ้าแม่หลิมโกเนียจากที่ประทับอัญเชิญมาประดิษฐานอย่างเกี้ยวนี้ที่เกี้ยวเนี่ยก็จะเขียนพระนามเจ้าแม่นะครับเอ้งเล้งเซียงโกกับลิมฮู้โกเนียก็จะอัญเชิญมาประดิษฐานแล้วในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเริ่มหา
ค่ะ เจ้าแม่ประทับลงเกี้ยว 5:05 ค่ะแล้วเคลื่อนขบวน
ตี 5:05 แล้วอัญเชิญเคลื่อนขบวนจากศาลเจ้า 5:35 ไปที่ไหนไปที่ฮวงซุยเจ้าแม่ลิ้มโกเหนียวที่บริเวณกรือเซะแล้วก็ประกอบพิธีการไหว้เชงเม้งแบบธรรมเนียมเราไปไหว้เชงเม้งบรรพบุรุษแล้วลูกหลานที่ไปอยู่ต่างถิ่นกันก็มาร่วมกัน
ค่ะ มากันหมดทั่วสารทิศมากันหมดแต่สิ่งที่สำคัญห้ามพลาดเลยนะคะพรุ่งนี้ไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายก็แบกเกี้ยวเจ้าแม่ได้
สามารถร่วมหามเกี้ยวเจ้าแม่ได้ไม่มีข้อห้าม
ใช่ ไม่มีข้อห้ามเลยแล้วก็
จะมีข้อกำหนดคือช่วงวันลุยไฟที่จะต้องเป็นผู้ชายกับเจ้าหน้าที่ที่
ใช่ ถ้าเกี้ยวเชงเม้งจะเป็นเกี้ยวนี้แล้วก็เวลาจะ อัญเชิญเจ้าแม่ออกจากศาลเจ้าผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ที่สามารถแบกเกี้ยวเจ้าแม่
ใช่ครับ
ใคร อยากมา เป็นลูกหลานเจ้าแม่มาแบกเกี้ยวพรุ่งนี้ได้ค่ะหรือว่าไปเจอที่สุสานก็ได้เนอะเพราะเขาก็เวียนรอบสุสาน3 รอบค่ะ
ครับผม
ไปค่ะ